อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลา สถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน พี ซี วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีแฟนๆเกมเองละเลงข่าวทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันกับประเด็นที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลครับ นั่นคืออาการบาดเจ็บของเฟอร์จิล ฟานไดนั่นเอง เอาละครับ พูดถึงบทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมด และเรื่องราวผลกระทบหลังจากนี้กับอาการบาดเจ็บของเฟอร์จิล ฟานไดครับอย่างแรกเลยนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยคนในวงการเนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้าง ถ้าย้อนกลับไปหลายคนอาจจะไม่ได้ดูนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือมีการเข้าปะทะกันจากจังหวะที่ฟานไดค์ปะทะกับพิกฟอร์ดในกรอบเขตโทษของเอเวอร์ตัน หลังจากนั้นนะครับฟานไดค์ฝืนเล่นต่อไม่ไหวแล้วก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกไป โดยมีอาการที่บริเวณหัวเข่านะครับและประเด็นแรกที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือคนในวงการเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างกับเหตุการณ์ครั้งนี้ คือต้องบอกตามตรงนะครับว่าเป็นการเข้าปะทะที่ค่อนข้างรุนแรงเกินกว่าเหตุไปสักนิดนึงเลยล่ะ ถึงแม้ว่าพิกฟอร์ดจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ แต่การเข้าปะทะจังหวะนี้เนี่ยเป็นการเข้าปะทะที่ไม่ save เพื่อนร่วมอาชีพสักเท่าไหร่นะ จริงๆก็ผมว่าตั้งใจจะเล่นบอลด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าจังหวะเข้าบอลมันดูหวาดเสียวไปหน่อย มันเลยทำให้กระแสในวงการฟุตบอลเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะในต่างประเทศมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากถึงจังหวะการเข้าปะทะครั้งนี้ เริ่มจากมุมมองของอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกอย่างปีเตอร์วอลตันที่ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับว่าที่มันไม่เป็นจุดโทษเพราะว่ามีเสียงนกหวีดไปก่อนหน้านั้นแล้วพิกฟอร์ดเข้าสกัดช้ามากส่งผลให้ฟานไดค์ต้องเจ็บและออกจากการแข่งขัน มันเป็นการเข้าสกัดที่แย่และไมเคิลโอลิเวอร์ควรไปเช็คที่จอภาพ วี เอ อาร์ เพราะถ้าเขาไปที่จอมอนิเตอร์เขาจะได้เห็นอย่างที่เราเห็นว่ามันควรเป็นใบแดง ถ้าคุณถามผมผมคิดว่ามันเป็นใบแดง ถ้าผมเป็นคนคุม วี เอ อาร์ ผมจะขอให้ไมเคิลไปดูจออีกครั้งเพราะถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กลางสนามมันคงเป็นใบแดงไล่ออกไปแล้ว นี่คือความเห็นจากอดีตผู้ตัดสินที่มองว่าจังหวะนี้เป็นการเข้าสกัดที่รุนแรงเกินไป สมควรโดนใบแดงและนี่คือการตัดสินที่ผิดพลาดของไมเคิลโอลิเวอร์ ทางด้านปีเตอร์คราวส์นะครับอดีตศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้รับหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ให้กับ บี ที Sport ก็ออกมาพูดถึงกรณีนี้ว่าหากเกิดการปะทะจังหวะนั้นเกิดขึ้นที่กลางสนามมันคงต้องมีแข้งขาหักแน่ๆเพราะเล่นกระโดดลอยมาเสียบเลยถ้าลูกนั้นเกิดขึ้นกลางสนามมันต้องเป็นใบแดงโดยตรงส่วนลีออนออสแมนอดีตแข้งเอเวอร์ตันที่รับหน้าที่วิเคราะห์พร้อมกับเขาก็พูดถึงกรณีนี้ว่ามันเป็นการเข้าเสียบสกัดที่หวาดเสียวมากๆเราไม่อยากเห็นมันเกิดขึ้นในเกมการแข่งขันเลยเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะจบอาชีพการค้าแข้งของคนคนหนึ่งได้เลยนะซึ่งสำหรับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมนี้มันเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมของเกมไปเลยล่ะส่วนทางด้านกัปตันทีมของลิเวอร์พูลอย่างเฮนเดอร์สันก็ออกมาบอกหลังเกมนะครับว่าผมคิดว่ามันเป็นใบแดงแน่นอนมันไม่ใช่การเข้าสกัดที่ดีเลยแต่ยังไงก็ตามพิกฟอร์ดก็ออกมาขอโทษผมหลังจบเกมและฝากคำขอโทษไปถึงฟานไดด้วยเช่นเดียวกันส่วนทางด้านของเจเกนคล็อปเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลก็ออกมาบอกนะครับว่าพิกฟอร์ดไม่ควรเข้าสกัดรุนแรงแบบนั้นนี่คือความคิดเห็นบางส่วนนะครับของคนในวงการฟุตบอลและคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับจังหวะนี้ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับประเด็นที่สองครับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับฟานไดต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะเกิดอาการบาดเจ็บครั้งนี้ของฟานไดนะครับฟานไดเองเนี่ยเป็นแข้งที่ไม่พลาดการลงสนามแม้แต่นาทีเดียวซึ่งก็นับตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพั พันสิบแปด หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเป็นการลงเล่นยาวๆ เจ็ดสิบสี่ นัดรวดในพรีเมียร์ลีกของเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์คครับแต่ก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าสถิตินี้คงจะต้องหยุดชะงักซะแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดมีการยืนยันจากสโมสรของลิเวอร์พูลแล้วว่าฟาน ไดจ์จะต้องเข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าหรือว่า เอ ซี แอล และหลังจากนั้นจึงจะเข้าโปรแกรมฟื้นฟูสภาพร่างกายจากแพทย์ของสโมสรต่อไปอีกทั้งอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าของฟาน ไดจ์เนี่ยมีการคาดการณ์นะครับว่ามันเป็นระดับที่สามซึ่งเป็นระดับสูงสุดรู้อธิบายก็คือมีการฉีกขาดของเอ็นหรือที่เอ็นเกาะกับกระดูกทำให้มีการหลวมหลุดของข้อต่อและการรักษาต้องอาศัยการผ่าตัดและการผ่าตัดก็มีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเย็บซ่อมแซมนะครับหรือว่าการผ่าตัดสร้างเอ็นขึ้นมาใหม่เรียกว่าเจ็บทีเนี่ยเจ็บหนักสุดๆไปเลยครับโดยสโมสรลิเวอร์พูลนะครับออกมาบอกว่าเรือไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอนที่เขาจะกลับมาหรือว่าแปลง่ายๆก็คือยังไม่รู้ว่าจะหายกลับมาฟิตพร้อมได้เมื่อไหร่นั่นเองและจากการคาดการณ์ระดับอาการบาดเจ็บก็ดูจะหนักมากๆมีโอกาสสูงมากครับที่เขาจะปิดเทอมและพลาดการลงเล่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยประเด็นที่สามนะครับลิเวอร์พูลต้องเผชิญหน้ากับความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่นี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปครับที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้าการขาดหายไปของฟานไดค์ย่อมส่งผลเสียกับทีมอย่างแน่นอนเพราะเขาคือเสาหลักของทีมเขาคือหัวใจของแนวรับรวมถึงเป็นทีเด็ดในการเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกเล่นลูกโหม่งได้ดีอีกด้วยย้อนกลับไปตอนที่นายใหญ่อย่างเจอร์เก้นคล็อปมาคุมทัพลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าขุมกำลังของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ดีพอที่จะลุ้นแชมป์เลยครับปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ลิเวอร์พูลคว้าตัวฟานไดค์มาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมทำให้เกมรับมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมีเกมรับที่แข็งแกร่งขึ้นชัดเจนเสียประตูในพรีเมียร์ลีกแค่ สามสิบแปด ประตูลดลงมาจากเดิมถึง สี่ ประตูยิ่งในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ฟานไดค์ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแบบเต็มอัตราศึกยิ่งเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าเขายกระดับแนวรับของลิเวอร์พูลขึ้นมาได้จริงๆเพราะในฤดูกาลนั้นเสียไปเพียงแค่ ยี่สิบสอง ประตูเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ลดลงจากฤดูกาลที่ผ่านมาถึง สิบหก ประตูส่วนในฤดูกาลที่ผ่านมาครับปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลเสียประตูไป สามสิบสาม ประตูในพรีเมียร์ลีกอาจจะเยอะขึ้นกว่าปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวเลขมันจะเยอะจนน่าเกลียดเกินไปจะเห็นเลยนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ ที่มีฟานไดค์อยู่ลิเวอร์พูลไม่เคยเสียประตูเกิน สี่สิบ ประตูเลยตลอดทั้งฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าในยุค สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เสียไปมากถึง ห้าสิบ ประตูกับ สี่สิบสอง ประตูตามลำดับนี่คือความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ที่ลิเวอร์พูลจะต้องเผชิญอย่างแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้อาจมีบ้างนะครับที่ฟานไดค์พลาดการลงสนามแต่ก็ไม่ใช่ระยะเวลาที่ยาวนานมากนักและตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทัพกับลิเวอร์พูลนี่คือการบาดเจ็บครั้งใหญ่ที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่มีฟานไดค์ลงสนามไปอีกนานและคล็อปต้องเตรียมแผนรับมือกับปัญหาครั้งนี้ให้ได้และนี่คือประเด็นที่สี่ครับถ้าไม่มีฟานไดค์ลิเวอร์พูลจะปรับทัพยังไงดีมีอยู่บ้างบางครั้งครับที่ฟานไดค์จะได้พักอยู่ในม้านั่งสำรองแต่ก็น้อยครั้งมากๆที่เราจะเห็นภาพนั้นเพราะคล็อปมักไว้ใจและเลือกใช้งานฟานไดค์อยู่เป็นประจำหากไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นอะไรจริงๆไม่มีทางที่ฟานไดค์จะไม่ได้ลงครับแต่ในคราวนี้ไม่มีฟานไดค์สิ่งที่คล็อปต้องทำก็คือแก้ปัญหาด้วยการจัดทัพรูปแบบใหม่ที่จะประคองเกมรับให้พ้นตลอดรอดฝั่งจากการที่ลิเวอร์พูลได้เสริมแดนกลางอย่างเตียโก้อาคันตาร่าเข้ามาสู่ทีมทำให้ตัวผมเองมองว่าการปรับทัพแบบนี้อาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมและดีที่สุดนั่นก็คือการถอยฟาบินโญลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์เพื่อใส่ความเก๋าเกมความนิ่งคลาสบอลของฟาบินโญให้ฟาบินโญเป็นกองหลังคอยออกบอลเพื่อไม่ให้เกิดการเสียบอลจากแดนหลังบ่อยๆเพราะว่ากองหลังคนอื่นๆก็อาจจะไว้ใจในเรื่องของการออกบอลไม่ค่อยได้นะครับส่วนกองหลังอีกคนนะครับที่จะต้องจับคู่กับฟาบินโญ ก็ต้องดูนะครับว่าคล็อปจะเลือกใครเพราะว่าตัวเลือกแต่ละตัวเลือกก็มีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันไปถ้าเขาเลือกโกเมสก็จะได้กองหลังที่มีความเร็วมีพละกำลังยังหนุ่มแน่นแต่ก็ขาดเรื่องของความเก่าประสบการณ์ความนิ่งและการยืนตำแหน่งแต่ว่าถ้าหากเลือกมาติปก็จะได้เรื่องของความนิ่งมาแทนแต่ก็จะขาดความเร็วครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมาติปเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีการเล่นลูกกลางอากาศที่ดีซึ่งอาจจะช่วยทดแทนการขาดหายไปของฟานไดได้แต่ละคนก็ต่างมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับก็แล้วแต่ว่าคล็อปจะจัดทัพแบบไหนเวลาจะเจอกับทีมทีมไหนซึ่งเราก็ต้องมารอดูนะครับว่ามันจะดีเพียงพอหรือเปล่าถ้าหากขยับฟาบินโยลงมาจริงนะครับแดนกลางก็ขยับเอเดอร์สันลงมายืนต่ำแทนฟาบินโยและใช้เตียโก้คู่กับไวนาดุมหรือว่าเกอิต้าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนักในแดนกลางการปรับทัพแบบนี้เนี่ยเป็นการปรับที่สมดุลและดูดีที่สุดเพราะว่าในเกมที่ผ่านมาเราพอได้เห็นแล้วนะครับว่าการจับคู่ของมาเตปกับโกเมสเนี่ยมีช่องว่างในการยืนตำแหน่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลอาจจำเป็นต้องใช้แผนนี้ไปก่อนจนกว่าจะเปิดตลาดหน้าหนาวหรือว่าเดือนมกราคมเพื่อมาดูกันว่าพวกเขาจะสามารถจิ้มเลือกเซนเตอร์แบ็กคนไหนที่ราคาพอเหมาะพอเจาะกับยุคโควิดแบบนี้เข้าสู่ทีมครับและคุณผู้ชมอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบไหนเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลลองดีไซน์แผนการเล่นที่ไม่มีฟานไดจ์สำหรับหงแดงลิเวอร์พูลมาดูนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเกมเองละเลงข่าวพบกันใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา ห้าโมงเย็นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับ